สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo อีกแล้วครับ ซึ่งคราวนี้นะครับผมก็ได้สรรหาเกมใหม่ๆน่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้จะมีเกมอะไรบ้างแต่ละเกมจะน่าสนใจแค่ไหนตามไปดูกันได้เลยครับ สำหรับเกมแรกนะครับก็ประเดิมกันด้วยเกมแนว Action อาร์ พี จี บู๊แหลกจากค่าย Garena นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า HERO นักสู้กู้พิภพ ชื่ออย่างเท่เลยนะ ตัวเกมก็จะมาพร้อมกับกราฟิกสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ระบบเกมก็เล่นง่ายมากครับ มีโหมด auto ให้เราคอยกดใช้ skill อย่างเดียว หรือเราจะใช้นิ้วแตะๆหน้าจอเพื่อควบคุมก็ได้นะครับ จุดเด่นของเกมนี้คือจะมีตัวละครจากทั่วทุกสารทิศมาให้เราได้เลือกเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรบินฮูด กวนอู หวงเฟยหง และอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่นแบบภาพสวยๆก็พลาดไม่ได้ครับเกมนี้ต้องลองครับ เกมที่สองนะครับจะมีชื่อเกมว่า Hero Wanted เกมใหม่น่าเล่นจากค่าย เอ็น เอช เอ็น Studio หกสองเก้า นะครับ หรือผู้สร้างเกม Line Wu Palu Land นั่นเอง เกมนี้ก็จะเป็นแนว อาร์ พี จี นะครับที่มีรูปแบบการเล่นหลากหลายแล้วก็เล่นง่ายเหมือนกัน มาพร้อมกับกราฟิก ทรี ดี สวยงามนะครับ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือพวก quest ล่าเงินรางวัลนั่นเองครับ ที่มีแบบมากมายหลายระดับให้เราเลือกล่านะครับ ยิ่ง rank สูงขึ้นมันก็จะยิ่งโหดขึ้นนั่นเอง ตัวละครของเกมนี้ก็มีให้เลือกเล่นมากมายนะครับ มีหลายธาตุด้วย ระบบเกมก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลยครับ ต้องเล่นไปไกลๆถึงจะปลดล็อกได้หมดนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS เลย เกมที่สามนะครับ จะมีชื่อเกมว่า Metal Slug Attack นะครับ อันนี้หลายๆคนคงคุ้นเคยกันดี ตัวนี้ก็จะเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของเกม Metal Slug นั่นเองครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Tower Defense ครับ เป็นภาคต่อ จริงๆมันเป็นภาคต่อจากภาค Metal Slug Defense นะครับ ก็จะมีตัวละครให้เลือกเล่นมากมาย ใครที่ชอบสไตล์ Tower Defense ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ Metal Slug Attack เกมที่สี่นะครับ จะมีชื่อเกมว่า Fantasy Chronicles อันนี้จะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยนะครับ ที่มีกราฟิกสวยงามแล้วก็น่าเล่น เลย ก็คุ้นเคยกันดีครับแนวๆนี้ เกมนี้นะครับจะมีตัวละครให้เลือกเล่นได้สี่อาชีพเลยในเบื้องต้น ซึ่งอีกสักพักก็คงมีอัปเดตอีกเพิ่มอีกสองนะครับ เพราะผมตอนสร้างตัวมันมีหก แต่ว่ายังเป็นดำๆอยู่ โดยระบบการเล่นเกมนี้นะครับ ก็เราสามารถควบคุมตัวละครเพื่อต่อสู้กันได้เองเลยเหมือนพวกเกมแนว Action อาร์ พี จี หรือว่าจะตั้งแบบ auto ก็ได้ครับผมแต่เราก็ต้องกดใช้ skill เองนะ ตัวละครสามารถแปลงร่างนะครับ หรือ Awake เพื่อเป็นอีกตัวหนึ่งในการต่อสู้ได้ด้วย การทำภารกิจเกมนี้ก็ง่ายๆครับ แบบว่าเดินไปคุยทำ quest ไปเรื่อยๆ เหมือนพวกเกมมิวอะ ครับผม
With the mighty force
มิวออริจิน แล้วก็ยุทธภพไม่ครบป่า
powered by the blood of God,
อะไรประมาณนั้นครับ
to master of the fate
เล่นง่าย มาก ใครที่ชอบแนวแนว
and create a legend.
นี้แนวภาพสวยๆนะครับลองโหลดมาเล่นกัน
Today
ดูครับภาพสวยจริงๆเกมนี้
is the day.
ต่อมานะครับ เกมที่ ห้า จะมีชื่อเกมว่า S War ภาคสอง อันนี้ก็เป็นแนว Action อาร์ พี จี อีกแล้วครับ เกมนี้ก็จะมีภาพกราฟิกสวยงามเช่นกันครับผม แถมเกมนี้ไม่มีระบบ วี ไอ พี ด้วย สายฟรีคงชอบครับผม โดยเกมนี้ทำออกมาให้เล่นง่ายเช่นกันครับผม สามารถควบคุมตัวละครเพื่อต่อสู้เองหรือจะกด auto ก็ได้ โดยตัวเกมจะมีให้เราเริ่มเล่นเป็นตั้งแต่ Novice นะครับ ค่อยๆเก็บเลเวลเพื่อเปลี่ยนอาชีพตามที่เราเลือกไว้ตอนแรกนั่นเองครับ ว่าเป็น hunter นักดาบอะไรพวกนี้ครับ รวมไปถึงสามารถจ้างทหารรับจ้างนะครับ มาช่วยสู้ได้ เพิ่มอีกสามตัวเลย ก็ช่วย support ช่วยโจมตีอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครที่ชอบแนวๆนี้ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ ภาพสวยดีจริงๆ สำหรับเกมที่หกนะครับ จะมีชื่อเกมว่า Medal Master นะครับ เป็นแนว Casual อาร์ พี จี เกมใหม่ล่าสุดจากค่าย Nexon นะครับผม อันนี้ก็บอกได้เลยว่าผมกำลังติดเกมนี้อยู่ครับ ตัวเกมจะมีภาพกราฟิกเป็นแบบหัวโตน่ารักนะครับ ระบบการเล่นก็ ไม่ได้มีอะไรมากเลย แค่เราคอยกดใช้ skill นะครับ ให้ตรงจังหวะก็จะเป็น combo ที่เพิ่มความแรงได้นะครับ หรือถ้าขี้เกียจก็จะมีโหมด auto เช่นกัน อันนี้จะเป็นแนวๆแบบว่ามันสู้กันแบบ auto เองครับ ภาพแบบแนวตั้ง คล้ายๆพวก Brave Frontier อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จุดเด่นก็คือมีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายครับ เราต้องคอยอัปเกรด คอยเพิ่มเลเวล จัดทีมดีๆด้วยฮะ ถึงจะผ่านด่านได้ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ ค่าย Nexon นี่การันตีคุณภาพอยู่แล้ว ต่อมาเกมที่เจ็ดนะครับ จะมีชื่อเกมว่า Mutant Fighting Cup ทู ภาคสองครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวต่อสู้แบบ Turn Based ผลัดกันโจมตีแบบง่ายๆเลย แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราต้องคอยดัดแปลงพันธุกรรมให้สัตว์ประหลาดของเราครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้น เพื่อเอาไปต่อสู้ นะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นส่วนนี่ก็เหมือนการเอายีนของแต่ละตัวสัตว์ประหลาดแต่ละตัวมารวมๆกันนะครับ ทำให้ monster หรือสัตว์ประหลาดของเราหน้าตาแปลกประหลาด ง่ายๆก็คือยิ่งหน้ามันประหลาดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งเก่งนั่นเองครับ ต่อมาเกมที่แปดนะครับ จะมีชื่อเกมว่า Sword Storm นะครับ จากค่าย Mobrick นะครับ เกมนี้ดูเผินๆก็จะเหมือนแนว Action อาร์ พี จี ทั่วๆไปนะครับ แต่เมื่อได้ลองแล้วจะรู้เลยว่ามันมันต่างออกไปนะครับ ตัวเกมไม่ซับซ้อนเลย มีให้เล่นได้อาชีพเดียวคือนักดาบนะครับ จะเน้นไปที่การอัปเกรดอาวุธและพัฒนา skill อัปเกรด skill มาต่อสู้นั่นเองครับ ทีเด็ดของเกมนี้ก็คือระบบ arena ที่แบบว่าเป็นแบบตะลุมบอลครับ สามารถลุยพร้อมๆกันได้สิบคนเลย มั่วกันไปหมดนะครับ นัวกันมันเลยฮะ ต่อมาเกมที่เก้านะครับ ก็มาเปลี่ยนแนวลองเล่นเกมที่แบบเล่นง่ายๆ แต่ว่าอาจจะเล่นเพลินจนปวดนิ้วกันเลยก็ได้นะครับ เกมที่มีชื่อว่า Billion Hunter นะครับ ก็เกมนี้จะให้เราต่อสู้กับมอนไปเรื่อยๆนะครับ โดยการเอานิ้วแท็บหน้าจอรัวๆ ใครที่เล่นเคยเล่นเกม Tap Titan น่าจะพอจำได้นะครับ monster ก็จะออกมาแบบไม่มีวันหมดเลย ก็ระหว่างที่เราโจมตี monster นะครับ เราก็ต้องคอยอัปเกรดเพิ่มพลังโจมตีของตัวเราไปด้วยนะครับ แล้วก็จ้างคนมาช่วยเพิ่ม อัปเกรดค่าอะไรพวกนี้มาคอยช่วยนะครับ เพราะว่ามอนมันก็จะเก่งขึ้นตามตามเราไปด้วยเช่นกันนะครับ ยิ่งเราฆ่ามันเยอะมันก็จะยิ่งเก่ง ก็จะแพ้ก็ต่อเมื่อเจอบอสแล้วเราฆ่ามันไม่ทันนะครับ ภายในเวลาที่มันกำหนดให้นั่นเองครับ ก็เป็นอีกเกมที่เพลินๆดีครับ Billion Hunter เกมสุดท้ายนะครับ มาพบกับเกมแนวแบ๊วๆกันบ้าง กับเกมที่มีชื่อว่า Dynamon เอ้ย Dynamons ครับผม ก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากเลย ดูจากภาพแล้วเหมือนเป็นการเอาโปเกมอนมาเลยนะครับ ตัวเกมก็จะเน้นการจับ monster มาเลี้ยงเอาไปต่อสู้ มีการพัฒนาร่าง ก็อย่างที่บอกครับคล้ายๆโปเกมอนขนาดตัวคนลุงที่เปิดมายังคล้ายๆด็อกเตอร์ออคิดเลยนะฮะ อ่าเอาเป็นว่าใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับกับเกม Dynamons ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบลงไปแล้วกับ สิบ เกมมือถือน่าเล่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผมได้คัดสรรมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเล่นกันอีกแล้วครับ ชอบเกมไหนก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ฮะ โหลดฟรีอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยโหลดเกมเสียตังค์มาเล่นเท่าไหร่ เป็นว่ายังไงก็ลองลองเลือกมาเล่นกันดูครับ จริงๆแล้วมีอีกหลายเกมเลย แต่ว่าผมเล่นไม่ไหวครับ อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนั่นแหละ ก็เลยมาแนะนำครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับ และอยากจะให้มาแนะนำเกมแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวเกมใหม่ๆอะไรจากผมได้นะครับ ที่ Channel Mobilelooper นี่เลย แล้วนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย